สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หล้าสิมากินข้าวเที่ยงสู่เบิ่งเด้อครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งว่าหล้าสิได้หยังกินแหน่
อร่อยเฉย Let's go Let's go อร่อยเฉย เอ้ย เอ้ย อร่อยเฉย โอ้ โอ้ อร่อยเฉย เอ้ย เอ้ย อร่อยเฉย Let's go Let's go อร่อยเฉย เอ้ย เอ้ย อร่อยเฉย โอ้
สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำกันครับ มีตำบักหุ่ง ผัดเส้น แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานครับ ใส่หมู มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ มากินตำบักหุ่งเลย สด แซ่บพี่น้อง ตำเองกินเอง ครับ เปรี้ยวหวานครับ ตักออกมามีแต่หมู กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า อันผัดเส้นครับ ผัดเส้น เส้นหมี่ พี่น้อง ซดเลย คำใหญ่ๆ มันจั่งสะใจ เฮ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ผัดหมี่ แซ่บคักพี่น้อง บักพริกเน้นๆ ผัดหมี่กินแก้เผ็ด สุดยอดบักคัก หมูเน้นๆ มีใครอยากนำข่อยบ่ มาเด้อ มากินนำเป็นหมู่ข่อยเนี่ย เดี๋ยวแม่นจักอันน้ำตำส้ม แซ่บบักคัก ไปพี่น้อง ข่อยกินข้าวต่อกัน แล้วคลิปหน้าข่อยสิมากินให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย